เรื่องราวของสาวนักออกแบบที่แฟนหนุ่มเนี่ยไม่ยอมขอเธอแต่งงานสักที เธอเลยจัดการเดินทางไปขอเขาแต่งงานด้วยตัวเอง แต่มันกลับไม่ง่ายอย่างที่เธอคิด เพราะมันมีแต่อุปสรรคคอยขวางทาง แถมยังต้องเดินทางกับชายแปลกหน้า ที่เธอนั้นไม่ถูกชะตาซะเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยเกลียดยังไงจะได้อย่างนั้นหรือเปล่า ในภาพยนตร์เรื่อง Leap Year รักแท้แพ้ทางกิ๊ก แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับแอนนา นักตกแต่งอพาร์ตเมนต์ที่ทำอะไรเนี่ยก็ต้องเป๊ะและวางแผนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพอเสร็จงานเจเรมี่แฟนของเธอเนี่ยก็ชวนไปดินเนอร์ด้วยกัน เธอนั้นเลยจัดชุดสวยเพื่อที่จะดูดีในสายตาของเขา ในตอนนั้นเพื่อนของเธอเนี่ยก็เข้ามาเมาว่าเธอเนี่ยไปเจอเจเรมี่ที่ร้านขายเครื่องประดับ และไม่แน่ว่าคืนนี้เนี่ยเขาอาจจะขอเธอแต่งงานก็ได้ ซึ่งแอนนาที่ฟังเนี่ยก็เริ่มตื่นเต้น เธอก็เลยซ้อมทำเป็นตอบตกลงยังไงให้ดูสวยที่สุด และก่อนที่เธอเนี่ยจะไปดินเนอร์ เธอนั้นก็แวะมาบอกข่าวดีกับพ่อ ว่าวันนี้เนี่ยเธอจะได้หมั้นหมายกับแฟนสักที หลังจากที่รอวันนี้มา4 ปี ซึ่งพ่อที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ดีใจไปกับลูก ก่อนจะเล่าเรื่องปู่กับย่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยย่าเป็นคนเดินทางไปขอปู่แต่งงานในปีอธิกสุรทินที่ 4 ปีเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียว แอนนาที่ฟังนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าคืนนี้เนี่ยเธอจะได้มีคู่หมั้นกับเขาสักที จากนั้นเธอก็มาดินเนอร์กับแฟนตามนัด และลุ้นว่าเขาเนี่ยจะขอเธอแต่งงานตอนไหน ซึ่งในตอนนั้นเอง เจเรมี่เนี่ยก็ได้ยื่นกล่องเล็กๆให้เธอเปิดดู แอนนาที่รู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยก็รีบออกตัวอย่างทันควัน ก่อนที่เธอเนี่ยจะเหวอไปเลย ที่ข้างในเนี่ยมันคือต่างหูต่างหาก ไม่ใช่แหวนแต่งงานตามที่คิดไว้ ส่วนเจเรมี่นั้นก็บอกว่าคืนนี้เนี่ยเขาต้องเดินทางไปทำงานที่ไอร์แลนด์ เลยอยากเอาของขวัญมาให้เธอก่อนจะไป มันก็เลยทำให้แอนนาเนี่ยกินแห้วจนอิ่มเลย ในคืนนั้นแอนนาที่นอนไม่หลับเนี่ยก็นึกถึงคำที่พ่อเล่าเรื่องปีอธิกสุรทิน เธอนั้นเลยหาข้อมูล จนได้รู้ว่าเทศกาลนี้เนี่ยฝ่ายหญิงจะเป็นคนขอผู้ชายแต่งงาน และมันเนี่ยจะเกิดขึ้นแค่4 ปีครั้งเท่านั้น มันเลยทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจ ซื้อตั๋วตามแฟนไปไอร์แลนด์อย่างไว และเธอที่ตื่นเต้นมากเนี่ยก็มาคุยเมาส์กับคนข้างๆ จนเขาที่รำคาญนั้นก็หลับใส่ แต่ในตอนนั้นเนี่ยก็เกิดพายุขึ้น จนกัปตันเนี่ยต้องเอาเครื่องลงจอดกระทันหัน ที่สนามบินในเมืองเวล ซึ่งก็ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยต้องหาเที่ยวบินเพื่อเดินทางต่อ แต่ว่าพายุที่หนักเกินไปเนี่ยก็เลยทำให้ไม่มีเที่ยวบินเลยสักเที่ยว แอนนาที่รอไม่ไหวเนี่ยเลยนั่งแท็กซี่ไปขึ้นเรือ แต่ก็ไม่มีเรือโดยสารอยู่ดี เธอก็เลยขอจ่ายเงินติดเรือประมงไปแทน แต่ว่าชาวประมงนั้นก็หัวหมอ ปล่อยให้เธอเนี่ยมาลงเมืองไหนก็ไม่รู้ เธอที่ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยก็เลยเดินไปหาโรงแรมแถวนั้น และขอเบอร์แท็กซี่กับชายคนหนึ่งในร้านข้างล่างโรงแรม แต่พอโทรไปเนี่ยมันกลับเป็นเบอร์ของชายคนนี้ ซึ่งเขานั้นก็แกล้งเธอซะงั้น เพราะที่นี่เนี่ยมันไม่มีแท็กซี่ โดยเขานั้นก็เป็นถึงเจ้าของโรงแรมนี้ที่มีชื่อว่าเด็ก ซึ่งเด็กนั้นก็เป็นคนปากคอเราะร้าย บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีรถมาบริการให้มากันหัวแดงหรอก และเธอที่ไม่รู้จะไปยังไงต่อ ก็เลยขอเช่าห้องเขาสักคืน และพอเข้ามาในห้องพัก เธอนั้นก็พยายามหาที่เสียบสายชาร์จ และรื้อนู่นรื้อนี่ จนของเนี่ยพังลงมาหมด แถมพอเสียบสายชาร์จได้เนี่ยไฟนั้นก็ช็อตจนดับหมดเลย และตอนนั้นเธอนั้นก็ได้เห็นรูปเด็กกับเพื่อนๆ แต่เขาที่เอาอาหารมาส่งนั้นก็เห็นพอดี และด่าว่าเธอน่ะจุนจานเผือกเรื่องชาวบ้าน ซึ่งเธอนั้นก็งง ไม่อยากให้คนอื่นเห็นแล้วจะถ่ายมาวางไว้ทำไม เช้าวันต่อมาแอนนานั้นก็ตื่นขึ้นมาเห็นว่ามีคนกำลังทวงหนี้จากเด็ก ซึ่งเขาที่ไม่มีจะจ่ายนั้นก็จนมุม ก็เลยมาขอเรียกเธอ และบอกว่าเขาเนี่ยจะพาเธอเข้าเมือง แต่ว่าเธอนั้นต้องจ่ายเขาทั้งหมด 600 ยูโร ซึ่งแอนนาที่มีเป้าหมายเดียวคืออยากไปขอแฟนแต่งงานมากๆเนี่ยก็ตอบตกลงอย่างไม่คิดเลย และก่อนเริ่มเดินทาง เธอได้เห็นสภาพรถของเขานั้นก็ช็อก เพราะมันเนี่ยเก่าไม่สมราคา 600 ยูโรที่จ่ายเลยสักนิด ระหว่างเดินทาง เธอนั้นก็เล่าให้เขาฟังว่าเธอน่ะมีเวลาแค่ 2 วัน ก่อนวันที่ 29 กุมภาพันธ์เพื่อที่จะขอแฟนแต่งงานที่เมืองดับลิน เด็กที่ฟังนั้นก็มองว่ามันเนี่ยโคตรงี่เง่า และบอกว่าถ้าผู้ชายเขาอยากแต่งจริงๆเนี่ยมันคงขอไปนานแล้ว ได้ยินเขาพูดอย่างนั้นเนี่ยมันก็สะกิดต่อมของเธอ จนเธอเนี่ยก็คว้าเบอร์เกอร์ของเขาและโยนออกหน้าต่างรถไปต่อหน้าต่อตา และพอเดินทางต่อได้สักพักเหล่าแม่วัวนั้นก็มาขวางทาง แอนนานั้นก็รีบจัดการลงไปไล่พวกมันด้วยตัวเอง แต่ว่ากว่ามันจะหลบให้เนี่ยก็เล่นเหนื่อยเอาเรื่อง แถมเธอนั้นก็ไปเหยียบขี้วัวเต็มๆ และพอยืนเช็ดรองเท้าหน้ารถ ก็ดันซุ่มซ่ามทำรถไหลลงมอไปอย่างไกล ซึ่งพวกเขาที่วิ่งตามไม่ทัน ก็ได้แค่ยืนมองรถหล่นจ๋อมไปเท่านั้นแหละ แอนนาที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยก็บอกว่าถ้าเธอเนี่ยไปถึงเมืองดับลินเมื่อไหร่ เธอเนี่ยก็จะไม่จ่ายเงินเขาสักแดง จากนั้นเธอเนี่ยก็เดินลากกระเป๋ามาคอยโบกรถคนแถวนั้น ซึ่งก็มีรถตู้คันหนึ่งจอดรับเธอ แต่เด็กเนี่ยก็เตือนว่าห้ามเธอขึ้นไปเด็ดขาด แต่พูดยังไม่ทันขาดคำเนี่ยไอ้รถตู้คันนี้มันก็ชิ่งเอากระเป๋าของเธอไปเรียบร้อย ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมต้องมาซวยขนาดนี้ ต่อมาแอนนาเนี่ยก็เดินตามเด็กมาที่ร้านเหล้า ระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังรอคิวโทรศัพท์ เธอนั้นก็ได้เจอกับไอ้แก๊งหัวขโมย ที่กำลังแอบรื้อเสื้อผ้าของเธอ เธอเลยเดินเข้าไปโวยวายทวงของคืน แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยก็มีทีท่าจะทำร้ายเธอ แต่ก็โชคดีที่เด็กเนี่ยเข้ามาช่วยไว้ก่อน และจัดการลุยเดี่ยวซัดพวกมันซะหมอบ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็เดินทางกันต่อ เพื่อมาที่สถานีรถไฟเล็กๆ ซึ่งนายสถานีนั้นก็บอกว่ารถไฟเนี่ยจะออกในอีก1 ชั่วโมง ระหว่างรอรถไฟ เด็กนั้นก็ชวนเธอไปเดินเล่นชมปราสาทข้างบน เธอที่กลัวไม่ทันรถไฟเนี่ยก็ปฏิเสธเข้าไป แต่สุดท้ายเนี่ยก็ห้ามใจไม่ไหว และก็เดินตามเขาไปดูอยู่ดี ระหว่างนั้นเขานั้นก็ลองถามเธอว่าถ้าไฟไหม้และมีเวลาแค่60 วิ เธอเนี่ยจะหยิบอะไรออกจากกระเป๋าเป็นอันดับแรก แต่ว่าเธอนั้นก็ตอบไม่ได้ เพราะมันเนี่ยสำคัญไปซะทุกอย่าง เธอเลยถามเขากลับว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยจะเอาอะไรออกมา ซึ่งเขาเนี่ยก็นิ่งไป และบอกว่ามันเนี่ยเป็นความลับ และเมื่อขึ้นมาถึงบนปราสาท เด็กนั้นก็กลายเป็นไก่คอยอธิบายความเป็นมาให้เธอฟัง ซึ่งเธอนั้นก็เพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เขาเล่า ระหว่างที่กำลังอิน เธอนั้นก็ได้ยินเสียงรถไฟที่กำลังวิ่งมาจอดที่สถานี แถมอยู่ๆเนี่ยฝนนั้นก็ดันตกลงมา เธอเนี่ยเลยรีบสับร้อยยี่ลงเขา จนไถลหน้าขมำเลอะโคลนเต็มๆ แถมยังพลาดรถไฟเที่ยวนี้ไปจนได้ เธอที่ไม่รู้ว่าจะซวยอะไรนักหนาเนี่ยก็ร้องไห้เลย จากนั้นนายสถานีเนี่ยก็พาทั้งคู่มาพักที่โฮมสเตย์บ้านของเขากับเมีย ป้าคนนี้เนี่ยก็ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เพราะที่นี่เนี่ยไม่อนุญาตให้คนที่ไม่ใช่สามีภรรยานอนด้วยกัน ทั้งสองเนี่ยเลยต้องเนียน แกล้งทำเป็นผัวเมียกันอย่างไวจนป้าแกเนี่ยก็เชื่อจัดห้องนอนให้พวกเขาเนี่ยนอนด้วยกัน หลังจากป้าออกไป พวกเขานั้นก็โยนหัวโยนก้อย ใครแพ้เนี่ยคนนั้นก็ต้องไปนอนในห้องน้ำซึ่งเด็กที่แพ้นั้นก็เนียนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และกว่าแอนนาเนี่ยจะรู้ตัวว่าชนะ ก็เกือบได้นอนในห้องน้ำจริงๆ เช้าวันต่อมา ป้าเจ้าของเนี่ยก็เสนอเมนูอาหารแปลกๆ แอนนาที่รู้ว่าเด็กเนี่ยเป็นพ่อครัว เธอก็เลยอาสากับป้าแกว่าจะให้สามีเธอเนี่ยเป็นคนทำอาหารให้ทุกคนกินเอง ระหว่างเตรียมของทำอาหาร แอนนานั้นก็วางแผนเรื่องที่จะไปหาแฟนให้ได้ ซึ่งเด็กเนี่ยก็แทรกขึ้นมาว่าให้เธอเนี่ยหัดหยุดบงการชีวิต และลองเชื่อใจคนอื่นบ้าง ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเธอก็เล่าเรื่องครอบครัว ที่พ่อของเธอเนี่ยไม่เคยวางแผนอะไรทำธุรกิจเนี่ยก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าจนเธอกับแม่นั้นก็ต้องทำงานกันเป็นสองเท่า เด็กที่ได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็บอกว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยไม่ได้เหมือนกันหมด จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็เริ่มทำอาหารด้วยกันอย่างสนุกสนาน แถมเธอนั้นก็ชื่นชอบฝีมือของเขาสุดๆ และในระหว่างทานมื้อค่ำนักท่องเที่ยวคู่หนึ่งเนี่ยก็สอนเทคนิคการครองรักให้ยืนยาว โดยการจุ๊บกัน ก่อนจะยุให้พวกเขาทั้งสองเนี่ยจุ๊บกันให้ดู และทั้งสองที่ไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยก็ทำได้แค่หอมแก้มโชว์จนป้าเจ้าของโฮมสเตย์เนี่ยก็เริ่มใช้เรดาร์จับพิรุธเด็กเนี่ยเลยเล่นใหญ่ ยอมจุ๊บเธอโชว์ต่อหน้าคนอื่น แต่ว่าอารมณ์เนี่ยมันดันมาจริงซะงั้น พวกเขาเนี่ยก็ดวบดาบกันจนลืมตัวไปเลย และในคืนนั้นพื้นห้องน้ำที่เปียกเนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยต้องมานอนที่เตียงเดียวกับเธอ แต่ทั้งคู่ที่เขินเนี่ยก็พากันนอนไม่หลับทั้งคืน เช้าวันต่อมา เด็กนั้นก็จัดแจงเตรียมอาหารมาให้เธออย่างดี แต่พอเขาได้ยินเธอโทรคุยกับแฟนเขานั้นก็เลยซึมไปเลย จากนั้นนายสถานีนั้นก็บอกกับแอนนาว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยจะไม่มีรถไฟวิ่งไปที่เมืองดับลิน แอนนาที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เครียดจัดเลย เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ 29 ตามที่เธอเนี่ยวางแผนมาตั้งนาน และเธอที่ร้อนใจเนี่ยก็เดินลากกระเป๋าออกมา ซึ่งเด็กนั้นก็เดินตามเธอไปไม่ห่าง แต่อยู่ๆเนี่ยฝนก็ตกลงมาอย่างแรง ทางคู่เนี่ยก็เลยวิ่งเข้าไปหลบในโบสถ์โจรมันเนี่ยไปขัดจังหวะคู่รักที่กำลังแต่งงานกันอยู่ พวกเขานั้นก็เลยต้องผันตัวเป็นแขกในงานไปเลย ในคืนนั้นเด็กเนี่ยก็ชวนแอนนาไปเต้นรำแต่เธอที่สนุกนั้นก็เผลอทำรองเท้าหลุดลอยไปโดนเจ้าสาวเต็มๆซึ่งพอจะเข้าไปขอโทษเนี่ยเธอก็ดันทำไวน์หกใส่เจ้าสาวอีกรอบโคตรจะซวยเลย และเธอที่อับอายขายขี้หน้าเนี่ยก็เลยมานั่งดื่มลำพัง พอเจอหน้าเด็กเธอนั้นก็บ่นเขายาวเลย ที่พาเธอเนี่ยมาลำบากลำบนอย่างนี้ แต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ยทั้งสองนั้นก็เผลอสบตากันเข้า ซึ่งระหว่างที่เด็กเนี่ยกำลังเคลิ้มตาม จู่ๆแอนนานั้นก็ตัดอารมณ์ด้วยการอ้วกใส่เขาเต็มๆ เช้าวันต่อมาแอนนานั้นก็ตื่นขึ้นมาเห็น ว่าเขาเนี่ยพาเธอมารอรถทัวร์จนได้ แถมเขาเนี่ยยังนอนเฝ้าเธออยู่ไม่ห่าง ซึ่งเธอที่เกรงใจเนี่ยก็เลยค่อยๆลุกออกไป ส่วนเด็กที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอแอนนาก็คิดว่าเธอเนี่ยคงหนีเขาขึ้นรถทัวร์ไปแล้วแน่ๆซึ่งเด็กที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ได้แต่ยืนเศร้าอยู่เพียงลำพังแต่ที่ไหนได้แอนนาเนี่ยไปซื้อของกินมาตั้งหากและเธอที่ได้เห็นเขาเศร้าเพราะคิดว่าเธอน่ะหนีไปแล้วมันก็เริ่มทำให้เธอเนี่ยรู้สึกอะไรบางอย่างกับเขาขึ้นมาและเด็กที่เห็นว่าเธอยังอยู่เขานั้นก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็มานั่งรถทัวร์ไปที่เมืองดับลินแต่เจเรมี่นั้นก็ไม่อยู่แอนนาเนี่ยได้ขอให้เด็กเนี่ยเดินไปส่งเธอที่โรงแรมและเธอเนี่ยจะจ่ายค่าจ้างให้เขาตามสัญญา ระหว่างเดินทางแอนนาเนี่ยก็ถามเรื่องผู้หญิงในรูปที่โรงแรมของเด็กเขานั้นเลยยอมเล่าว่าเขาเนี่ยเคยขอผู้หญิงคนนั้นมั่นแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดจนพวกเขาเนี่ยก็แยกย้ายกันไปและเธอคนนั้นเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ในเมืองนี้แต่ที่เขาเนี่ยเสียดายที่สุดคือแหวนแม่ของเขาที่เขาเนี่ยยกให้สาวคนนั้นไปและยังบอกว่าเธอมีเวลา60วิก่อนไฟไหม้สิ่งแรกที่เขาจะคว้าก็คือแหวนวงนั้นแอนนาที่ฟังจบนั้นก็เลยบอกให้เขาเนี่ยไปทวงแหวนจากเธอคืนมาซึ่งเขาเนี่ยก็สวนกลับแบบขำๆว่าให้เธอเนี่ยไปหาคนสวมมาให้ได้ก่อนเถอะ และเมื่อมาถึงโรงแรมเด็กนั้นก็เปลี่ยนใจไม่รับเงินจากเธอและพอบอกลากันเสร็จทั้งสองนั้นก็แยกย้ายกันไปแต่พวกเขาเนี่ยกลับรู้สึกแปลกที่ต้องจากลาจนเด็กนั้นก็ตัดสินใจหันกลับมาหาเธอและพยายามจะบอกอะไรบางอย่างแต่ว่าแฟนของแอนนานั้นก็เข้ามาขัดซะก่อนแถมเขาเนี่ยยังคุกเข่าขอแอนนาแต่งงานต่อหน้าเด็กอีกด้วยและถึงแม้ว่าแอนนาเนี่ยจะรอวันนี้มานานเธอเนี่ยก็กลับรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่และหันกลับไปหาเด็กก็พบว่าเขาเนี่ยไม่อยู่ที่นี่แล้วเธอเนี่ยเลยตัดสินใจตอบตกลงที่จะแต่งงานกับเจเรมี่ไป จากนั้นเด็กนั้นก็ได้โทรนัดเจอกับแฟนเก่าก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อหาเงินไปใช้หนี้ให้หมดแต่ว่ามันเนี่ยก็ยังขาดอีกนิดหน่อยจนพ่อแก่แม่เฒ่าเพื่อนของเขาเนี่ยก็ช่วยกันระดมทุนวางเงินลงขันให้เขาเนี่ยเอาไปใช้หนี้จนครบเขาเลยปิดร้านเลี้ยงทุกคนเพื่อเป็นการตอบแทน มาที่นิวยอร์กเจเรมี่เนี่ยก็ได้ชวนเพื่อนๆมาดูคอนโดใหม่ของเขาก่อนจะเล่าว่าถ้าแต่งงานแล้วซื้อคอนโดเนี่ยมันจะถูกลงเขาเลยไม่ลังเลที่จะขอแอนนาแต่งงานแอนนาที่เพิ่งได้รู้ความจริงเนี่ยก็เศร้าไปเลยก่อนที่เธอเนี่ยจะขอลองพิสูจน์อะไรบางอย่างด้วยการกดสัญญาณไฟไหม้ให้มันเนี่ยดังทั่วคอนโดไปเลยแต่แทนที่เจเรมี่เนี่ยมาเป็นห่วงเธอกลับให้เธอเนี่ยรีบหยิบข้าวหยิบของมีค่าแทนเท่านั้นแหละเธอนั้นก็เลยตัดสินใจจะไปจากที่นี่ได้อย่างไม่ยาก ตัดมาที่เมืองริงเกิลลูกน้องของเด็กเนี่ยก็มาบอกว่าลูกค้าเนี่ยไม่พอใจรสชาติอาหารและเด็กเนี่ยก็เดินออกไปดูและก็พบว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยคือแอนนานั่นเองซึ่งเธอที่เจอหน้าเขาเนี่ยก็บอกว่าเธอกับเจเรมี่เนี่ยไปกันไม่รอดก่อนจะสารภาพรักต่อหน้าคนในร้านว่าเธอเนี่ยอยากใช้ชีวิตแบบไม่มีกฎไม่มีกรอบรวมกับเขาตั้งแต่นี้ต่อไปพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเด็กก็น้ำตาคลอก่อนจะเดินหายไปหลังร้านเฉยเลยปล่อยให้แอนนาเนี่ยยืนเศร้าอยู่คนเดียวลำพังจนเธอที่รู้สึกเสียหน้าเนี่ยก็รีบวิ่งออกจากร้านไป จากนั้นเธอเนี่ยก็มายืนร้องไห้อยู่ที่หน้าผาสูง และไม่นานเนี่ยเดกก็มาเรียกเธอ และบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลย เพราะเขาเนี่ยไปหยิบของสำคัญอยู่ นั่นก็คือแหวนแต่งงานของแม่เขานั่นเอง ซึ่งเขานั้นก็เลือกที่จะปฏิเสธคำขอของเธอ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนขอด้วยตัวเอง ซึ่งเธอนั้นก็ตอบตกลงด้วยความเต็มใจ ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะจุ๊บกัน เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ไปด้วยกัน ต่อมาหลังจากแต่งงานทั้งคู่เนี่ยก็ใช้รถบูโรทางไปฮันนีมูนด้วยกัน แบบที่ไม่ต้องมีแบบแผนใดๆแค่อยู่ใช้ชีวิตด้วยกันทุกวันก็พอ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ ซึ่งการที่เราวิ่งตามหลังใครสักคนเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าความรักนะครับ แต่มันเรียกว่าการวิ่งผลัดต่างหาก แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 5.9 ดาว ซึ่งหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคย อย่าลืมกดกลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ